ปีนี้ราคามันสำปะหลังบ่ดี แต่พี่น้องอยากเอาไว้ขุดปีหน้าเฮ็ดมัน2ปี มีวิธีดูแลจั่งใด มื้อนี้ผมจะมาบอกพี่น้องครับ เทคนิคดีๆครับ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตัดจำครับพี่น้อง หักยอด หักยอดออกลักษณะแบบนี้ เนี่ย ให้มันแตกง่าออกมาใหม่ แต่ผมสิแนะนำให้พี่น้องหักช่วงหน้าฝนเด้อ หักช่วงหน้าฝน อย่าหักหน้าแล้ง กะว่าเข้าฤดูฝนแล้วหลังเมษาแล้วให้พี่น้องหักเลย หักออกโป๊ะลักษณะแบบนี้ หัวมันเฮาสิหยุดชะงักบ่ หัวมันเฮาจะบ่หยุดชะงักครับ เพราะว่าสารอาหารในลำต้นยังมี หัวมันเฮาก็จะขยายใหญ่ปกติ เนี่ย บัดที่นี่ใบงามันแตกออกมา แตกออกมาเฮาก็ฉีดปุ๋ยทางใบใส่ปุ๋ยทางดินปกติ ใบมันก็จะสังเคราะห์แสงได้ปกติ งามันก็จะหลายหักออกทุกต้นเลย เนี่ยหักออกทุกต้นเลยลักษณะแบบนี้ เนี่ย พี่น้องเนี่ยบ่ต้องตัดจำ เทคนิคนี้สิเฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังเฮาใหญ่ปกติและขยายใหญ่ขึ้นกว่าตัดจำเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละเทคนิคง่ายๆเอามาฝากพี่ตอนน้องก็จะประมาณนี้แหละถ้าพี่น้องท่านใดที่ต้องการจะเอาไว้หัวมันสำปะหลังเป็นปีที่2ก็คือปีนี้บ่อยากขุดขายเพราะว่ามันสำปะหลังราคาบ่ดี ก็อยากเอาไว้ปีที่2เอาไว้ได้ครับท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเอาไปใส่ได้บ่ใส่ได้ครับ ใส่ได้เอาไปปลูกได้2ปีก็บ่เป็นหยัง พี่น้องบางท่านว่าหัวมัน ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปีที่2เอามาปลูกหัวมันค่อนข้างจะบ่ดกจะบ่ใหญ่บ่เกี่ยวกันครับบ่เกี่ยวกันผมก็ปลูกคือกัน ผลผลิตก็ดีคือเก่าครับมันขึ้นอยู่กับพี่น้องแซ่ท่อนพันธุ์ดูแลรักษาใส่ปุ๋ย ผลผลิตก็ได้หลายคือเก่าครับคลิปนี้ไปส่ำนี้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ